ภายในปี 2558 โรงเรียนขุนทะเลวิทยาคม พัฒนาการศึกษาตามแนวทางการปฏิรูปการศึกษาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ยกระดับนักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข มุ่งสู่สังคมอาเซียน ก้าวทันเทคโนโลยี โรงเรียนขุนทะเลวิทยาคม ตั้งอยู่ที่หมู่ 3 ตำบลขุนทะเล อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานการศึกษา มัธยมศึกษาเขต 12 แต่เดิมที่นี่เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา แต่เมื่อจำนวนนักเรียนลดลงทุกปี กำนันผู้ใหญ่บ้าน และผู้ปกครองจึงเสนอกรมสามัญศึกษาให้เปิดเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาแทน ต่อมาได้รับการอนุมัติให้เปิดเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษา และเปลี่ยนชื่อมาเป็นโรงเรียนขุนทะเลวิทยาคม เมื่อวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2528 โดยมีนักเรียนรุ่นแรกจำนวน 90 คน 2 ห้องเรียน
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์
ปัจจุบันโรงเรียนขุนทะเลวิทยาคม มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ปีการศึกษา 2557 มีนักเรียนทั้งสิ้น 92 คน และนักเรียนนอกระบบการศึกษาอีกจำนวนหนึ่ง
สามห่วงในเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมีอะไรบ้าง พี่เชื่อว่าน้องหลายคนรู้แล้วเร็วยกมือเลยมีแค่สองตัว
แม้จะเป็นโรงเรียนเล็กๆ แต่โรงเรียนขุนทะเลวิทยาคม ก็มุ่งมั่นที่จะประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้พื้นฐานให้กับนักเรียนทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาอังกฤษ ภาษาไทย คอมพิวเตอร์
และวิธีการกด Ctrl V
รวมทั้งสื่อการเรียนการสอนอื่นๆโรงเรียนขุนทะเลวิทยาคมมีนโยบายด้านการบริหารจัดการศึกษา คือ
ในเรื่องของการส่งเสริมการศึกษาให้กับนักเรียนนะครับ ทางโรงเรียนนี่จะมุ่งเน้นในเรื่องของคุณธรรมนำความรู้ เพราะมีความเชื่ออยู่ว่า ในการส่งเสริมให้เด็กมีคุณธรรม มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัยนี่ จะเป็น องค์ประกอบที่สำคัญในการสร้างเสริมองค์ความรู้ให้เด็ก เด็กเขาจะได้ใฝ่เรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาโรงเรียนไปสู่สถานศึกษาพอเพียงนั้นนี่ เนื่องจากว่าโรงเรียนของเรานั้นมีระบบ การจัดการศึกษาอยู่2ระบบ ซึ่งเป็นเพียงหนึ่งเดียวในภาคใต้นะครับ ที่ทางโรงเรียนได้มีโอกาสดีในเรื่องของการจัดการศึกษา2ระบบ ก็คือระบบแรกเป็นระบบ การศึกษาปกติ ระบบที่2เป็นระบบการศึกษาทางเลือก ทางโรงเรียนนี่ก็อาศัยหลักการมีส่วนร่วม ในการ พัฒนาคุณภาพของนักเรียน ในการมีส่วนร่วมนี้เราก็จะอาศัยบุคลากรในโรงเรียน ทั้งครูทั้งนักเรียน และก็ผู้ปกครอง และก็เครือข่ายของชุมชนเข้ามาช่วยในการพัฒนาคุณภาพนักเรียน โดยมุ่งเน้นไปในเรื่องของ การ กำหนด การวางแผนบริหารจัดการกำหนดเป็นนโยบายกำหนดเป็น วิสัยทัศน์กลยุทธ์ นะครับ เพื่อมุ่งไปสู่ ในการปฏิบัติ ซึ่งในการปฏิบัตินั้นเราก็ อาศัย ให้นักเรียนนั้นได้ ปฏิบัติกิจกรรม
ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทั้งทางด้านสังคม เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงกับเยาวชน ความรู้ในตำราเพียงอย่างเดียว ไม่อาจทำให้เยาวชนยืนหยัดอยู่ในสังคมได้ โรงเรียนขุนทะเลวิทยาคมจึงมุ่งมั่นปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานไว้มาเป็นหลักสูตรและจัดการเรียนการสอน
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือ ทางสายกลาง มีความพอประมาณ มีเหตุผล
สำหรับการปลูกฝังปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้น โรงเรียนขุนทะเลวิทยาคมได้วางไว้ในทุกระดับชั้น ผ่านทางหลักสูตรและกิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง
ณัฐพงศ์ครับณัฐพงศ์มีเงินฝากอยู่ที่ครูพ่อครูแม่เท่าไหร่ครับ
200ครับ
200ครับสิทธิชัยล่ะคะ
150ครับ
150
แม้จำนวนเงินที่ได้ของนักเรียนแต่ละคนจะไม่มาก แต่สิ่งที่ปลูกฝังลึกไปในตัวผู้เรียนคือ การออม การรู้จักใช้จ่าย ซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญในการดำรงชีวิตในภายภาคหน้า
ผมได้อ่านเรื่องแปรง ยาสีฟันของนายหลวงนะครับ ผมเกิดความซาบซึ้งมาก ผมเลยลองไปทำดูนะครับ ผมได้เอา ด้ามแปรงรีดไปที่ ยาสีฟันที่ใกล้จะหมดแล้ว ก็ยังมีอยู่นะครับ เสร็จแล้ววันหนึ่งยาสีฟันนั้นรีดไม่ออกครับ พ่อผมเลยให้ผมตัด ยาสีฟันนั้นครับ แล้วก็เอาแปรงนะครับ ขูด ตามยาสีฟันนั้นแล้วครับ เอามาแปรงได้อีกครั้งหนึ่ง
นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังมีโครงการครูพ่อครูแม่ โดยจะแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่ม ครูผู้ทำหน้าที่เป็นครูพ่อครูแม่จะมีหน้าที่ให้คำปรึกษานักเรียนในทุกเรื่องในช่วงเช้าของแต่ละวัน ซึ่งจะสร้างความใกล้ชิดทำให้นักเรียนกล้าที่จะปรึกษากับครูได้ในทุกเรื่องทั้งการเรียนและเรื่องส่วนตัว ขณะเดียวกันทางโรงเรียนขุนทะเลวิทยาคมยังได้จัดการแนะแนวทั้งในภาพรวมและการปรึกษาการเรียนการสอนส่วนตัว ซึ่งจะสามารถนำทางให้นักเรียนก้าวต่อไปอย่างถูกต้องและมั่นคง
หลักฐานการสมัครนะก็คือว่านะคะแล้วก็การเตรียมตัวสอบนะคะส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดว่าเราเป็นบุตรหลานของทหารหรือทหารผ่านศึกนะคะก็จะให้สิทธิพิเศษของเราด้วย
และสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งคือการให้โอกาสทางการศึกษา แก่นักเรียนที่ไม่อาจจบการศึกษาจากที่อื่น สามารถมาเรียนต่อจนจบที่นี่ได้ อีกสิ่งหนึ่งที่จะเป็นเครื่องมือสร้างคนให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตอาสา และรับผิดชอบต่อสังคม ดังนั้นตลอดทั้งปีการศึกษาจึงมีกิจกรรมมากมาย ทั้งกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี การไหว้ครู การให้ทานไฟ รวมทั้งการเดินทางไปดูงานในที่ต่างๆ นักเรียนที่ร่วมกิจกรรมเหล่านี้จะเติบโตขึ้นเป็นคนที่สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ มีคุณธรรมเป็นรากฐานในการดำรงชีวิต
สำหรับโรงเรียนขุนทะเลวิทยาคมนะคะได้ให้อะไรหลายอย่างแน่นอนค่ะ อย่างข้อแรกเลยนี่คือความรู้สิ่งนี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าเรามาโรงเรียนเนี่ยเราก็คือต้องได้รับความรู้อย่างแน่นอนแต่อย่างที่สองคือทักษะการใช้ชีวิตค่ะสิ่งนี้เนี่ยโรงเรียนได้ให้กับพวกเรามากเลยนะคะก็คืออย่างในวิชาเนี่ยอาจารย์ก็จะสอดแทรกอะไรหลายๆอย่างให้อยู่เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือความพอเพียงนะคะตามปรัชญาของในหลวงอันนี้คือทุกวิชาเนี่ยอาจารย์เขาก็ให้แน่นอนค่ะเพราะว่าอย่างห่วงแรกที่มี3ห่วงใช่ไหมคะห่วงแรกอาจารย์เขาก็ต้องให้ความมีเหตุผลแน่นอนค่ะเพราะดิฉันเชื่อว่าตามใจเวลาเราทำอะไรนะคะเราก็ต้องมีเหตุผลในทุกๆอย่างนะคะแม้แต่คิดคณิตเราก็ต้องมีเหตุผลว่าอันนี้ลบอันนี้ได้อะไรนะคะส่วนข้อที่2เนี่ยก็คือโรงเรียนเนี่ยได้ให้การมีจิตสาธารณะค่ะช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือคุณครูโดยที่บางทีเนี่ยอาจารย์ไม่ต้องใช้แต่เราทำด้วยใจเองแต่ข้อนี้ก็คือ ต้องมาจากจิตใจข้างในนะคะการฝึกฝนค่ะ
ฟ้าชมพูดูเด่นเป็นสง่า ตระการตาชาวประชาชื่นชม เด่นทั่วทิศคุณทะเลวิทยาคม ต่างสร้างสมศึกษาดีมีวินัย
นับจากการเปิดการเรียนการสอนวันแรก
คุณทะเล
จนกระทั่งปัจจุบัน โรงเรียนขุนทะเลวิทยาคม ยังคงมุ่งมั่นถ่ายทอดวิชาความรู้ และปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแสงนำทาง ให้กับเยาวชนทุกคนไม่ว่าสังคมจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
รับรู้ไป ทักษิณเรา เรื่องการเรียนเราไม่น้อยหน้า ทั้งการกีฬาเราไม่กลัวใคร ใฝ่ความรู้คุณธรรมนำก้าวไกล จันลงไว้การกีฬาสามัคคี